สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนเจ้าฟ้ามหิดล บันทึกประวัติศาสตร์เป็นบุญตาที่ได้เห็น ลายพระหัตถ์อันงดงามของพระราชบิดาในหลวงรัชกาลที่ 9 ขณะทรงศึกษาวิชาแพทย์ที่สหรัฐอเมริกา จอมพลเรือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระบรมราชชนกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เป็นพระอัยกาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยกาเจ้า มีพระเชษฐาและพระเชษฐภคินีที่ประสูติร่วมด้วยพระมารดา 7 พระองค์ พระองค์มีคุณูปการแก่กิจการแพทย์แผนปัจจุบัน และการสาธารณสุขของประเทศไทย ประชาชนโดยทั่วไปคุ้นเคยกับพระนามว่า กรมหลวงสงขลานครินทร์ หรือพระราชบิดา และบางครั้งก็ปรากฏพระนามว่า เจ้าฟ้าทหารเรือ และพระประทีปแห่งการอนุรักษ์สัตว์น้ำของไทย ชาวต่างประเทศเรียกพระนามว่าเจ้าฟ้ามหิดล พระองค์ตัดสินพระทัยเสด็จไปศึกษาต่อยังสหรัฐอเมริกา โดยมีพระกัลยาณไมตรีเป็นผู้ถวายคำปรึกษาในการเลือกมหาวิทยาลัย โดยทรงเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา โดยทรงเข้าศึกษาชั้นเตรียมแพทย์ก่อนเป็นเวลา1 ปี และลงเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 1 ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในปีพ.ศ. 2460 ขณะที่ทรงศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พระองค์ทรงเช่าอพาร์ตเมนต์ มีคนใช้จำนวน1 คน พระองค์ใช้นามว่ามิสเตอร์มหิดลสงขลา ซึ่งนายแพทย์แอลเลอร์ เอลลิก ได้กล่าวถึงพระองค์ขณะที่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดว่า ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ทรงเป็นเพียงนักศึกษาผู้หนึ่งที่ไม่ใช่เจ้านาย ในนามบัตรก็มีคำว่า มิสเตอร์มหิดลสงขลา ในเวลาที่ประทับอยู่ในประเทศที่ไม่มีเจ้านาย พระองค์ก็ไม่ใช่เจ้านาย เราถือว่าการที่วางพระองค์เช่นนี้เป็นการให้เกียรติอันแท้จริงแก่ประเทศของเรา และสมกับพระลักษณะของการเป็นเจ้านายที่แท้จริง ลายพระหัตถ์ของพระราชบิดาในหลวงรัชกาลที่ 9 ขณะที่ทรงศึกษาวิชาแพทย์ที่สหรัฐอเมริกา ในปีพ.ศ. 2459 พระองค์ทรงขยันศึกษาวิชาแพทย์มาก และทรงจดบัตรคำช่วยจำไว้ทบทวน ลายพระหัตถ์ที่อ่านง่ายและเป็นระเบียบเรียบร้อย งดงามเป็นบุญตาของผู้ที่ได้พบเห็น